เกี่ยวอย่างดีเหมือนนี่
ครับครับฝีมือเอ้ย มันเสียบเสียบอันเดียว
โอ้ยก็บ่ต้องเสียบหลายเสียนนั่น
มันบ่ค่ายางรู้
โอ้เอามามามา
มาทัน
บ่ทัน เห็นตะเกียดี
เอาถูกไหม เอาพี่ว่า หับเอา
อือ ทำนี่แล้วอัน
นะ
เออเนี่ยกูมักทำนี่ ถือว่า
อีดีตัวกูซับมันคือนี่ได้นี่
เออดี
นี่เดีบาทถ้วยบาท กูซับมันคือ
อ๋อ ใช่ก็พอไม่ไม่ สองตัวอีก ถือตัวนี้บ่ถือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นมาขึ้นมา โอ้นี่พี่น้อง
เอาหัวป่า
ครับ
แบบแซ่บ บรรยากาศครับ
กินข้าวปลา กินข้าวอยู่หน้าเนี่ย
เราอยู่ตรงหน้า
นี่พี่น้องนี่
ว่ามันดิดมันดิดมันดิด
ตอนนี้ก็ประมาณหาโมงครึ่งนะครับหาโมงครึ่ง หาโมงแรงครับ อืมเราจะมาใส่เบ็ดกับโดนนี่ครับ มาเบ็ดมาตัวพี่น้องนี่เลย
นะครับ กำนี่ก็เอื้อเฟื้อครับ
อืม
เราหมกจกบ่มา เอาแต่เรือเฟื่อ
อืม
เอาก็ต่อกรอบๆยำหมดเลย
โอ้สุดยอด
อืมอืม อืม
บ่ถึงอ่ะ
อืม ได้เจ้า ได้จับนี่ก็ได้เราไปใส่ผมเบิด ได้จับแบบผู้ ผู้เริ่มเอาของมาก่อนลงมา มั่วกินเขาวัดเหมือนมา มันเคลื่อนมั้ง แล้วกินแบบปั้นหน่อย แล้วกู ให้มากินก่อนกูก็กินแล้ว เอาไปกูกินเสร็จแล้วมันก็มาเป่ากูมาทำไม
มันได้กินเนาะ
อืม
ครับ ท่านนะเบิ่งกะสิ
ลองวิชา
ใส่เบ็ดครับนี่ เบิ่งเบิ่งสิหมานบ่ครับนี่
กี่ทักเดีย
มันนี่เข้าใส่เงี้ยเดือเดือนนะครับ
เข้าหัวใจอยู่ขี่เรียน เข้าหัวใจขี่เรียนอยู่
โอ้ยจากปวด ใส่เดือนตีนบ่หูจัก
บ่
อืมท่านว่าขี่กระเดือนโอ้ย นี่ครับวิธียากครับนี่
แล้วแต่ผู้ถนัด
เดี๋ยวแต่คนนะอืม
อืม ที่เราก็ขาด หนักนี่ เสียบบ่ถือข้างก็ขาด มันตัดตัวเจ้าของมันเอง พัด ให้บอกขาดเลย
เสียวตีนขาด
ไปเรื่อย เกือบหัวเลย
โอ้ยเอาแม่นะก็ได้ <laughs> ท่านว่าเกือบหัว
โอ้ยเกือบหัวเขา หมด
หัวอยู่เฮ้ย
บ่
เกือบไหม
บ่
แหมก็มีป่องบ่
บ่หัวแล้วแต่ว่ามันจมนะ เหนือมันจมนะ น้ำเพียงกี่เด้นี่นาคาหนูดี ก็ใส่ขี้ดินอยู่วะ
บ่มันลอยแน่นะเว้ยเออ นี่ครับหลังแหลกครับพี่น้อง
โอ้ย นี่สมัยพระเนียนได้กินก่อน
นี่ใส่
คนด้านหลังไหม ไปม่วนน้ำหนาขางงเขา
หลังที่สองครับพี่น้อง เขี่ยทางให้มันเข้ามาดีๆพี่น้อง
โอ้ยหญ้าหลายขนาดนี้ หญ้าหญ้าไว้ โอ้ยว่ามันเขาสิจับสลากงัวว่าสิไปจับงัวมาเลี้ยงเป็นปลา
บ่
เนี่ยเดี๋ยวสามสิบกว่าบาท
นี่ครับ เบิ่งรถมันเหมือนระวังล้อ พยายามเบ็ดครับพี่น้องนี่ เล่นเกมยังบ่ครับนี่ <laughs> หมุนติวติว
เกมเล็กหน่อยครับเกมเล็กหน่อย กดอย่างเดียวครับ เกมเด็ก
ระวังล้อระวังล้อพี่น้อง
ๆใครเครียดใครเครียด
บรรยากาศยามคืนกับสิมืดๆแน่ครับนี่ นี่นี่คือบรรยากาศบ่ได้ไต่ไฟเด้อพี่น้องนี่
หาแลนเบาก็แลนนี่แหละ แลนเบามาไทยคือ
โอ้ย ระวังรอรอยามเบ็ดก็ไต่ไปแล้วพี่น้อง
เนี่ยเฮ็ด
อืม
กูก็เลยไปเร็วเลย
เออ
พอยาง
ตามตามสบายมึงตามสไตล์มึง
เดี๋ยวเบียดใส่ ช่วงช่วงช่วงเขาคำนี่ก็ออกอยู่สอง
เดี๋ยวมึง
ยางเส้นก็ได้
หึ
ยางเส้นก็ได้
อ่ะมันก็สิได้ท้ายอย่างเด้อ
เนาะ เออ หกเลย
หึ
หกเลย เกือบหัวตัวเอาผ่าวะนั่น
บ่ได้มาแล้ว
นี่ไทยอ่ะ เอาอยู่ปะคนหน่อย
ใช่
นี่
หน่อยทำได้
ทุบเอาเลยก็
ใช่
นี่
มึงขนาดก่อนแล้วนุ่ม
ก็น้อยเองว่ะ
หน่อยแห้ง โอ้ยเอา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 โอ้
นี่ครับ
นี่
เขียนเนาะ
ของแท้พี่น้อง
อืม
เออเอาซ้ำนี่เอาเอาเอาอยู่ เอาเมียกูกินนี่
เนี่ยซ้ำเอาเบิด
สิว่ามา บ่เห็นได้เนี่ยเอามากินสักเทื่อว่ากู
เออไปอะไรก็บ่เคยได้แนวกิน
<laughs> เออ
บ่เอาแล้ว มันจะคอยนะ ลูกปลาหางแดงปลาสูนหางแดง
โอ้ ท่านเห็นนะบอกเลยกูจะ
ปลาขาว
ตีกูไทย
ปลาขาว
เอาเอาเอาโอ้บ่ถึง
โอ้บ่ถึง
โอ้ยแมงใหม่พวกแมงใหม่ห่าง เห็นอยู่หั่นนี่
เต็มเต็ม แต่งง่ายๆ
มันเร็วเนาะ
ปลาขาวมึงแย้ไปที่ไหน
ใช่
มันจะได้ซับเอาไปจากไหน
ตัวใด
มันอยู่ทางไหน
ซับซับจับบ่ได้หรอก
อืม
เรื่องจับ
อืม แม่งแม่งจะต่างกันนะ ที่เหลือบ่
เออนี่ครับเข้ามาผ่านครับ
เหลือทาน นี่ เนี่ยเอาใส่เนี่ยมันขึ้นผมน้องลง คอยวิ่งไปเลย ไปซะมึง
เออ นี่ครับผ่านนะครับ
อู้ปลาเขาเบื่อเนี่ยมาส่วนเอา กูด่า
เออ ยัง
ปลาเขา
ทั้ง
ปลาขาวปลาเนี่ยไปละ โอ้ ย่างไทยทั้งสิ้นเลย
หึ
มันหก
เดี๋ยวนะ เอา อือ ซ้ำนี่แหล้ว
โอเคโอเคอู้
เออเมียกูมักซ้ำนี่แหละ
ตัวเดียว ขึ้นนี่เสียอยู่นี่แหละนี่ นี่มา ใหม่เนาะ เสียอยู่นี่ตัวไง พักอะมันรุดรุดมือ เนี่ยเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในคนเลย
อืม
ไปแล้วมั้งไปข้างหลังข้างหลัง ตีนละตัวนึงนั่นไง
ตัวนี้หน่อยนึงคือบ่จับ
สองตัวคนนี้
เฮ้ย
สองตัวตัวหนึ่งอยู่ไหน เดี๋ยว มันอยู่ในนี่แหละ นี่แหละนี่ในสอง นี่พ่นเลยเลย นี่ละ อยู่ในสองนี่ละ ตรงนี้ใหม่อันหนึ่ง ผมจะเอาบักเหล็กนี่เข้าไปใน ตรงนี้ใหม่อันหนึ่งเปิด อ่านี่มันไง มันไงมันมาเกี่ยงสิละ ตัวตรวจที่ใช่ละ
โอ้ยเอาไปไหนเลย
นี่ละลบหลังนี่ละอันนี้ นี่ใบตอง เห็นอยู่
เขาไปไหนดินะ นะ เขาไปไหนนะ นี่นี่กูเห็นนะกูเห็นนะนี่นี่ซื้อไปกูนี่
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ เห็นอยู่
เดี๋ยว
ได้ไร
โอ้ขาใหม่ อีกตัวหนึ่งมาใส่ตัวนั้นใหญ่กว่านี้ แล้วมันใหญ่กว่านี้
ลอยไปเนาะจบ
ข้าว
คุณอยู่นี่บ่
ปักบ่ได้ มันเหลืออยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน นี่ดิ
โอ้นี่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 ปลาเค็งตัวน่ะ
เออ นี่ปลาคอนี่ตัวกูซับเมื่อคืนตัวนี้ นี่
ถือว่า
หมดเหลือ นี่
เอ
อีดีตัวกูซับเมื่อคืนนี่ดาน
ออีหลี
นี่เดี๋ยวบาทห้อยบาท ตัวซับเมื่อคืน
เอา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  บาดเจ็บตัวนี้
ตัวซับเมื่อคืนยังอยู่อยู่บ่ไปใส่หรอ
เออ จีไปซ้ายก็ทากินแถวนี้เนาะ
รุดมือจะเอาใส่นี่
ตัวไหนมีแต่กระปู
ว่ายังเวียนมาหาเอาไปมือ เวียด แบบนั้นเลยมาก ตาย ตัว
ตัวใหญ่กว่า
นี่ก็ม่วนเอาอยู่ ที่ฟ้าคุณมันนี่ ตาหัน โอ้ยใครอยู่ข้างกระบุ
ต่อ
มาแข่งน้ำครับ
โอ้
ครับ นี่ดิ นี่นี่
ใช่
นี่อยู่
โอ้นี่เด้อ
นี่ฮะ
โอ้คอยนี้ก็เนี่ยเว้ย
เออเฮานี่เอาเลย เพราะมือเฮาไม่ไหว อืม
ไม่ต้องเลี้ยงมันซะ
อืม โอ้ยนี่เจ้าบ่ได้เอาหอแหลมมา ครับเอา
ย่างจับเอา
หนามมันหน่อยเนาะ
อืมนั่นว่ามันน้ำคือแข็งเนาะ
เออหนามหน่อยๆนึงจับเอาก็ได้ ปานสิไปไส
อืม
นี่แต่กูสิไปฟังเสียง เนี่ยเขาไปสนให้
หากินหายาพี่น้องเอ้ยคนอีสานเนาะครับจังซี่แหละ
อืม ผ่อนตายให้ ก็พอแล้ว บอก
อัก
โอ้โหกับปลาดุก เขาไปไหนเนาะ โอ้ไม่สอบ โอ้ คิดว่า
มัน
มันบอก
ไปเรื่อยพี่น้องไปเรื่อย ตัวพอตัวใหญ่พี่น้อง
นี่ไงตำแหลมของพ่อ
โอ้โหเนาะ
บ่นะ
เฮ้ยแหลม
มันที่สิคุณมาแต่ผม
เห็นคุณพี่น้อง แต่ว่าหาตรงเวนอยู่ ก็คอยอยู่ว่ะ
อืม
เดี๋ยวเลยนิ้วหอดนิ้วมัน
นี่ ว่า ดำดำนี่
ใส่ เฮ้ยเนียน กลัวคุณหมาหรือเปล่า
มากูหนุ่มอยู่บ่
ลูกนี่เหรอ
อืม
หมุนลงมัน ไปทางไหน
ตั้งทำไม่ได้
เดี๋ยวอย่างนี้เงินนี่
ครับครับฝีมือเอ้ย
โอ้ ย
มันเสียบเสียบอันเดียว
โอ้ยเขาบ่ต้องเสียบหลายเสียนนั่น
กันมาค่ายางรุด โอ้ยก็นำจะไหนเนาะออกมาแต่ห้องนี่
นั่นนี่เออ เอาเลยเอาเลย
เอา เดี๋ยวห้องข้ามใหม่ เดี๋ยวหัวมัน
โอ้ยใหญ่ดีนี่หัวมัน
โอ้น้ำ โอ้ เดี๋ยวรุด โอ้น้ำ โอ้ยเอ้ย
เนี่ย
ได้หรอ
รุดสิโอ้ย ใจเย็นใจเย็น ได้อยู่
โอ้แม่
นี่นะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอครับของอยู่ในน้ำพี่น้องเอา
อืม
เอาบ่หูตีมันเป็น
กูเห็นว่าเนาะ
ฮะ
กูเปิดอันเขี้ยวใหม่เมื่อมันไปกับใหม่
อืม
อ้าว ไปทางไทย มันหนึ่งมันติดของให้สอง คนเดียว เฮ้ย หยุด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 ไปเถอะละ ไปเถอะละ
นี่ได้หลายนี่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 เออในตาง
โอ้แมงหันหัวลงสิ ข้าเครือ โอ้ย เก่ง
โอ้
กัน
ค่อยๆอ่ะ
อืมกันมีใหม่คมแม่ใหม่ใช่เลย
อืมเน็ก
อืม เขาแพ้บ่ล่ะเบิ่งให้เด้อล่ะ มันติ
บ่แม่นม่วนได้อันม่วนมันเฮียนตัว
ว่าได้แล้วบ่มีเด้ มันขึ้นเอาอีกสามตัวนี่
โอ้ยอยู่หลายตัว
เดี๋ยวนี่นั่น
มันบ่ดิ้นออกว่ะเฮ้ย
บ่
หึ
บ่
มั่นใจตัว
มันใจ มีทางดินมีทางโดด
ปุ๊บ เอาจับเลย
ไม่ใช่บุหรี่เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า
บ่เห็นบ่เห็น บ่เห็น
หึ
บ่เห็น เดี๋ยวลงมาแล้ว
มันม่วนใหม่ตัวมัน
เออ ลงมาแล้ว ไม่ใช่บุหรี่ เดี๋ยวเอาลงมาเนี่ย อืม อืมยังตัว ข้างหลังกูเต็มเต็ม มึงเนี่ย เดี๋ยว นี่ไปเลย
ไม่ใช่
นี่ ไป เอาใช่บุหรี่ ลงมารุมพี่ละ เอาเอาเอา กลับมา ลงไปรุม
อืม
นั่นตีน
โอ้เอามามามา
ว่าทัน
บ่ทันเด้อเห็นแตะเกียร์อยู่
เอาทำไม เอาคือว่า เอาเอาเอา
อุ้ย
หัว
มันแหลมมันยาว <laughs> อย่าตะเปาอยู่โอ้ย
อันนี้ก็ไปแท่ง ตัดป่า เวลาเขามีหนังกระติก
อืม
เขาก็เอาตัวนี้ลึกใส่
อืม
อ่ะตัวนึง
ใช่
นี่นะ ถือบ่หัน
โอ
โอ้้ย
ยปลาเข็ง
ปลาเค็งจะบอกว่าทับปลาคอดิ
ฮะ
ทับปลาคอดิ
ปลาคอคืออะไรปลาเข็ง
ทับ ไม่ตายง่ายก็ กูล่ะจากกูเอ้า
เอาเอายังก็ได้เบิดนะปลาเตออู้
คืออู เฮ็ดแซ่บๆนัวเข้ม
อืมเดี๋ยวอื่นไปกินมื้ออื่น ไม่กินตำรวจมื้ออื่นเช้า
แม็กมึกบุญน่ะ เอาแมงลงมากินห้องบ่ได้ไปใส่ บ่ได้ไปใส่วัน มันปลาคอจมดินบ่ แล้วมาหาซักจมดินนี่ปลาเลย ปลาบ่ ปลาหรือคนบ่
นี่ครับคือตอนเขามาเห็นใบบ่มีคือเราพี่น้อง
เริ่มเป็นเรือไป ปลา เอาแม็กนัว ลงมาตอนถึงบ่
เหยียบอยู่อยู่
นั่นนี่นะ
โอ้เอียนเอียนพี่น้อง
ตื่นตัวหนึ่งอยู่
เฮ็ดเฮ็ด
เอาอยู่ มันติดไปเสียบอยู่ เนี่ย
เสียงดิล่ะ นี่อยู่ตัว จับเอานะ
นี่ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
เออเอาไว้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนนี่ อย่าฝ่าไปไรยังติ
มันหมุนดินเอาไปครับ โอ้โหตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะ
เฮ้ย ไฟคนมานะ
มาเถอะ มันนี่ ใช่ที่ป่า
ไฟเก่านะสีขาวนะ
แม่รุดอ่ะ นี่คือมันอยู่วะ หาตัวนี้
ปากมือเดิม โอ้
ดู
ลูกหน่อย
อืม
เออ
รุ่นนี้แหละ
รุ่นนี้น้ำเสียบ
กำลังแกะ เอาป้องแล้ววะ
เออ
มันซักอยู่ปลายมันฟงน้องออกคือเมื่อคืนนี้ เออมันก็ย่างกูที่ละแต้ม เนี่ยมันขึ้นขึ้นมาหอยเนี่ยมันขึ้น ไปที่ฝ่าย ย่างรีวิวรีวิวมา กูก็ยืดตอนครับ
พยายามตอนมาจาก
อืม โอ้โหมันโอ้โหแล้วว่าเขาโตกูว่า มึง
เออเราก็เสียนแล้ว ตะกี้เราอยู่ห้องพับผ้าเช็ดมือ
แม่นพอถาม อันนี้ก็เรื่องเท่าไหร่ มันก็ไปป้าเรื่องตัว
อาศัยครับเอาจัดไปจัดไป
โอ้ มา นะครับ
เฮ้ย นี่นะ
รุ่นนี้
ว่าบัวแม่นมาแทงหรอกมันจับเอานี่ละ
นี่ละเอารุ่นนี้ไปปล่อยอีสาน
เอ อ
แต่ว่าอุ้ยฮะตัวโต แต่ปลาอีสานหลาย
รุ่นนี้นะไปปล่อยใส่หมอนี่อู้เสีย
เอาเฮ้ยบออก มือบออก
โอ้ย
อืม เปิดไปเปิดมาเจอของดีเลยกู เฮ้ยเลย เงาหลาดอยู่ ตัวเดียวนี่เลย
ใช่ล่ะ
นี่
โอ้ตะลัง
งานก็มันมีว่าคุณ แต่เดี๋ยวหัว
นี่นี่มึงจับเลยนะ
เดี๋ยว น้ำ น้ำอีกเดียว โอ้ย
เอาน้ำคู่เปิดเบื้องต้นนั้นนะ
นะ
ต้นไหนก็มีคู่เปิดเนี่ย
เดี๋ยว เอาน้ำออกมือ
มันเข่าอยู่เลย
พวกเขาแล้วมันข่ายอยู่
โมเมนต์ปลาแม่นเข้าไปหรอ
นั่นแหละเขาเรา โอ้ น้ำเอียงนี่วะ โอ้ยครับ
โอ้
วันปลาในเห็นนี่ละ นี่ละว่าปลาเห็นละ นกเอา ตอนนี้แจงนกลมนี่ครับ
นี่นี่เขาเปิดตรงนี้เฮ้ย นี่
มันอยู่สูงนี่
โอ้ยอยู่สูงก็ขึ้นมาตรงนี้
มันเป็นงูที่อยู่
แล้ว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 นะแล้วแล้วก็
เป็นงู
ดูไปเคียงไปเคียง
นี่ มันประคองไปเลย โอเคบ่ได้เลย
เร็วเร็ว
อ่ะ นี่ไม่ใช่
นี่
แดนออกไป เอามันมันมือบาก่อน
เออว่า มือว่ามาเฮาเนี่ย มันไปไงลงเด็กเว้ย
งานเด็กๆเยอะเลยจะต่อแขนนี้
อู้ลายลำทายพี่น้อง
เนี่ยเจ๊หัวตีนหลังหุ่นหุ่นหุ่นลุ่มหุ่น
โอ้
หามเลย เอาคุณ เอาคุณดู มันอยู่ เห็นบ่
เขามาหนีเลยน่ะ
เดี๋ยวตรงนี้
นี่นี่นั่นนะเห็นแล้วนะ
บอกโต
นี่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 
อ๋อ
ไม่ใช่เลย
นั่นแหละนั่นแหละ
เห็นอยู่
อืม นี่ไป
ไปเลย
นี่ มันจับบ่ได้
อืม เอ้ย ของแท้ครับ
เป็นไงครับ
ผ่านหนะครับ
ยำก็เอามาไปทะเลปลา
แหลมบ่แหลมมาแทงดอกพี่น้องอะไร
แล้วมา
ไรน้ำ น้ำเหอะน้ำเหวแทงเหอะออกมา
ในน้ำเหอะ วันไหนหกเขาเอาแล้วใน
พอหนามันบ่หลายหนอเออ จัดการมัน โอ้ยบ่ถือจ่อย เออ
เป็น มาหันแนวเห็นปลาคอเลยเสียพอเสียงหยุด
ผ่านคำว่าผ่าน
นี่แนววิ่งก็ได้ยืดปลาคอ
อืม นี่นั่นนั่นลอยอยู่นะ
อืม ปลาคอปลาดุก
ไปเข่ง
ปลาดุก
ไปเข่งไปเข่ง
ปลาขาว
ใช่เก็บ
นี่นี่นี่ว่าเดี๋ยวกูเนี่ยไม่ปลาคออยู่
เอาไหมเอาไหม สองตัวอีก
ใส่อีกตัวหนึ่งบ่ถือ
โอ้
บ้า อัดอยู่บ่มัน
อัดตลอดเลย
เออใส่อีกตัวหนึ่ง ใส่อีกตัวหนึ่ง
คือคุณมันมองกัน
ว่ามันเห็นอยู่
กวนคุณมันน้อง โอ้ยคุณมันวะกัน
เออคุณออกอย่างนี้นะ
อืม
ไอ้ยังมาเนี่ยเห็นอยู่ดิ เบิ่งถูกว่าถูกกระดุนกันครับ
เออ
นี่เดี๋ยวมันรุดเนี่ยเยอะ
ขึ้นมาขึ้นมาโอ้นี่พี่น้องนี่ นิ่ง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  เอาไฟหมอมั้ง เออ ของแท้พี่น้อง
อืมเออโอ้ยเสียบ
ใส่ใส่ ถือใส่เลย บาขวา โอ้ยบัวบัวบัว
ไปหนึ่ง
เฮ้ยตัวนี้เราเป็นยังหนักอะ
ที่เท่ตรงนี้ฮะ
นี่พี่น้องนี่
เดี๋ยวว่าใหญ่มันซะก่อน เห็นหมด
อืมนี่มี
หมดเลยดำ โอ้ย
เออเอามือเอามือ
หมดตัวยังไง ใหญ่สุดอ่ะ
ไป พอเดี๋ยวอุ้ยล็อกนี่นี่ มันจะตายวะ
เอาตัวมันอันเหย่าออก ตัวไว้ ทุบเป็นนั่นค้างไว้ดิ ใช่ล่ะ
นี่แหละพี่น้อง
จบกับอยู่หัน ไปแล้ว เอาได้ทอละ
ก็ได้อู้พี่น้องนี่